เครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก คุณคิดถึงอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือกาแฟค่ะ หลายคนนะคะ หลงเสน่ห์ของกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรสชาติที่เข้มข้น กลิ่นหอมที่เย้ายวนนะคะ หรือแม้กระทั่งสรรพคุณในการที่เรียกได้ว่า เมื่อเรารู้สึกอ่อนเพลีย รู้สึกเหนื่อย หรือรู้สึกง่วงนอน เมื่อกินกาแฟเข้าไปก็จะรู้สึกสดชื่นใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะ นี่มีกาแฟที่มีดีมากกว่าที่นิ่มบอกให้ทุกคนได้ฟังค่ะ เป็นกาแฟที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วย นั่นก็คือตัว Brazilian Arabica และ Classical Hazelnut Coffee ค่ะ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพคะ ลองมาดูส่วนประกอบกันนะคะ ส่วนประกอบแรกเลยนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ในกาแฟของเรานะคะ นั่นก็คือตัวใยอาหารค่ะ ของเรานะคะ ประกอบด้วยใยอาหารถึง พัน มิลลิกรัมเลยค่ะ ทำให้เราเรารู้สึกอิ่มเร็วนะคะ และทำให้ลดอาการอยากอาหารได้ด้วยค่ะ และมีการนะคะช่วยเพิ่มในเรื่องของมวลนะคะ กากใยไฟเบอร์นะคะ ในลำไส้นะคะ ทำให้กระตุ้นการขับถ่ายได้เร็วขึ้นค่ะ เมื่อมีการขับถ่ายได้เร็วขึ้นนะคะ จะช่วยลดการดูดซึมของไขมัน และลดการดูดซึมของสารพิษในผนังลำไส้ด้วยค่ะ ส่วนประกอบตัวที่สองก็คืออินูลินค่ะ อินูลินนะคะ เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลค่ะ เมื่อเข้าไปในกระเพาะอาหารนะคะ จะไม่เกิดการย่อยค่ะ ไม่ทำให้เกิดพลังงาน และไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ และนะคะ ตัวมันเองยังเป็นไฟเบอร์ด้วยนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มกากใยอาหารนะคะ และตัวของเองนะคะ ก็ยังเป็นพรีไบโอติกนะคะ ช่วยส่งเสริมจุลินทรีย์ดีในลำไส้ด้วยค่ะ ส่วนประกอบตัวที่สามค่ะ เป็นสารสกัดคอลลาเจนจากปลาทะเลค่ะ มีปริมาณ หกร้อย มิลลิกรัมนะคะ ช่วยในเรื่องของการนะคะ บำรุงผิวนะคะ เพิ่มการสร้างในเรื่องของคอลลาเจนและอิลาสตินให้กับผิวค่ะ ทำให้ผิวอุ้มน้ำได้ดีขึ้นนะคะ และทำให้ผิวนะคะ ชุ่มชื่นนะคะ ยืดหยุ่นได้ดีขึ้น ลดรอยเหี่ยวย่นได้ด้วยค่ะ สารประกอบตัวที่สี่ค่ะ ก็คือสารสกัดจากถั่วขาวค่ะ ช่วยบล็อกแป้งและลดการดูดซึมแป้งนั่นเองค่ะ สารประกอบตัวที่ห้าค่ะ ก็คือ Garcinia cambogia ค่ะ เป็นพืชในตระกูลส้มแขกนะคะ มีสารที่สำคัญที่ชื่อว่า hydroxycitric acid ค่ะ เป็นตัวนะคะ ยับยั้งนะคะ ไม่ให้แป้งน้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมันค่ะ และช่วยเร่งให้ไขมันนะคะ เปลี่ยนเป็นพลังงานได้เร็วขึ้นนะคะ ช่วยลดการสะสมไขมันค่ะ เป็นการรักษาแล้วก็ดูแลในเรื่องของรูปร่าง และก็ลดน้ำหนักได้ดีขึ้นเลยค่ะ สารประกอบตัวที่หกค่ะ ก็คือฮูเดียค่ะ ฮูเดียนะคะ เป็นไฟเบอร์จากธรรมชาตินะคะ ช่วยทำให้อิ่มไวขึ้น และลดความอยากอาหารค่ะ สารประกอบตัวที่เจ็ดค่ะ L-Carnitine และ L-Tartrate ค่ะ สารประกอบตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการเร่งการนะคะ ให้ไขมันนะคะ เปลี่ยนเป็นพลังงานได้เร็วขึ้น ลดการสะสมของไขมันเก่าค่ะ และช่วยเพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อด้วยค่ะ ส่วนประกอบตัวที่ แปด ค่ะ โครเมียม amino acid chelate ค่ะ ตัวโครเมียมนะคะ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลค่ะ เพราะสามารถนะคะเร่งให้น้ำตาลนะคะ เปลี่ยนเป็นพลังงานได้เร็วขึ้นค่ะ ช่วยนะคะทำให้น้ำตาลในร่างกายเราไม่สูงเกินไปค่ะ และเพิ่มฤทธิ์ของอินซูลินได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกาแฟเราเหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ ซูคราโลสค่ะ ตัวซูคราโลสนะคะ เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลค่ะ แต่ไม่ถูกย่อยในกระเพาะอาหารนะคะ ไม่มีการเพิ่มพลังงาน และไม่มีการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดแต่อย่างใดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ กาแฟของเราค่ะ ให้ความหวานอร่อยนะคะ แต่ไม่เพิ่มน้ำตาลค่ะ ผู้ป่วยที่ดูแลสุขภาพ รักสุขภาพ และอยากห่างไกลจากโรค เอ็น ซี ดี ทานได้เลยค่ะ กาแฟของเราเหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับคนที่รักสุขภาพค่ะ ช่วยในเรื่องของการดูแลในเรื่องของผิว ดูแลในเรื่องของรูปร่าง และสามารถกินเพื่อให้รู้สึกสดชื่นนะคะ แจ่มใสตลอดได้ทั้งวันเลยค่ะ ดื่มได้ทั้งก่อนและหลังอาหารเลยนะคะ หนึ่งซองนะคะ ผสมน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ สามารถชงได้ทั้งร้อนและเย็นเลยนะคะ ของเรามีทั้งหมด สอง รสด้วยกันค่ะ รสแรกก็คือ Brazilian Arabica นะคะ จะมีรสชาติที่เข้มข้นนะคะ หอมนะคะ ส่วนรสที่สองก็คือ Classical Hazelnut นะคะ จะมีรสชาติที่หวานมันค่ะ นิ่มว่านิ่มต้องขอตัวแล้วค่ะ พอรู้สึกว่าตัวเองนะคะ ต้องการกาแฟสักแก้วหนึ่ง เพราะฉะนั้นนิ่มขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ